ธุรกิจครอบครัวเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะพามาดูงานค่ะ ดูงานธุรกิจใหม่น่าตื่นเต้นมากเลย
ไม่ต้องไปงมให้เสียเวลา
<laughs> ไม่ต้องไปงมให้เสียเวลา เรามาเก็บเอาในรังกันง่าย ๆนะคะ แบบนี้เลย ของโปรดใครบ้างนะ แบตมันไม่ค่อย แบตมันจะหมดแล้วเนี่ย อันที่นี่บ้านอะไรคะคุณลุงคะบ้าน
บ้านไผ่พยัคฆ์
บ้านไพพยัคฆ์นะคะ
ตำบลเทพรักษา
ตำบลเทพรักษา สวัสดีค่ะน้องวุ้น
อบตตุง
รู้จักแล้วมั้ง
เขารู้จักเขารู้จัก เอาแบตจะหมดค่ะทุกคนค่ะ
สมบัติอย่าลืมดี
<laughs> ใครสนใจจะดูงานมาดูได้ที่บ้านไผ่พยัคฆ์นะคะ
โอ้นี่ละห้อง
โอ้ก็ยายนมไปโต ลวกนมรุยตัวนี้
นี่ค่ะทุกคนค่ะเห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ แบตก็จะหมดด้วยอ่ะ ไลค์ก็อยากไลค์อะค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามา ไลฟ์สดกัน นี่ค่ะนี่ค่ะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูรอบๆนะคะ นี่นี่ใครสนใจมาดูงานได้นะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ แบบนี้แบบนี้นะคะ นี่ และมันก็จะเป็นแบบนี้ สวยงามมากเลยค่ะ
สะอาดสะอาด
สะอาดปลอดภัย หายห่วง
ไม่มี
คุณลุงยกให้ให้หนูดูนิดนึงได้ไหมคะ
การฉีดยา
ไม่มีสารเคมีค่ะ ปลอดสารพิษ ปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ เห็นไหมคะสำหรับใครหลายๆคนที่ชอบทานนะคะ นี่เห็นไหมคะ
กรอบมากกรอบมาก
กรอบมากๆเลยค่ะ น่าทานสุดๆเลย ตอนนี้หยุดขายอยู่ที่กิโลเท่าไหร่คะ
อ่าขายส่งกิโลละร้อยครับ
ขายส่งกิโลละร้อยนะคะ ใครจะรับไปขายต่อก็มารับได้นะคะ ที่บ้านไผ่พยัคฆ์ค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ ไม่เห็นคอมเมนต์อย่าว่ากันนะ เพราะไม่เห็นคอมเมนต์ค่ะ เดี๋ยวไลฟ์เสร็จจะไปตอบคอมเมนต์ทุกคนนะคะ ทำไว้กินในบ้านเราเองก็ได้ค่ะ ทำกันง่ายๆ
อยากหาการรถน้ำ ค่ะค่ะเจ็ดนะ
สวัสดีค่ะน้องพัชระหัวใจรัวๆเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจมาดูงานได้ที่บ้านไผ่พยัคฆ์นะคะ วันอะไรแล้ว <laughs> อะไรแล้วอะไรล่ะเห็นอะไรล่ะคะ
จำไม่เป็นนะ
<laughs> พี่เห็นเป็นอะไรล่ะคะ
เห็นลุงโทรรัวลุงพลได้มารัวลุงตุ้ม
เขาเรียกอะไรนะ
<laughs> อันเนี้ยบัวแดงครับ
เขาเรียกว่าบัวแดงค่ะ
ผักบัวแดง
ผักบัวแดงที่มีขายตามท้องตลาด แล้วนี่คือวิธีการปลูกค่ะ แบตเตอรี่ก็จะหมดนะคะ กิโลละร้อยค่ะส่งนะคะกิโลละหนึ่งร้อยบาทสำหรับใครที่สนใจอยากเอาไปขายต่อหรือใครอยากสวัสดีค่ะพี่เนตร หรือใครอยากเอาไปทำเป็นธุรกิจเสริมในครอบครัวก็มาสอบถามได้นะคะที่บ้านไผ่พยัคฆ์ค่ะ ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะ ปลอดภัย ไม่มีสารเคมีค่ะ
แต่ขนมหนึ่งมุยกิโลเนาะเพราะมันเบาเนาะ
ได้แล้ว
นี่ค่ะ คนถือก็จะอ้วนๆหน่อยนะคะ
เดี๋ยวต้องเลี้ยงเตี้ย
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
เออนวดตกเลี้ยง อันนี้จุดโรดิ ไม่แต่ใช่มั้ย
น่าจะใช่ข้างจึงอ่ะข้างจึง
เล็กเดียวเดียว
น้ำมะนาว
ยังไม่เดียว
น้ำมะนาว
มันคืออะไรคะ
น้ำมะนาวเราเนี่ยมะนาวที่เรากิน
เอาล้างน้ำมะนาวอีกรอบ
เออล้างให้เกลือเกลือว่ามันหมดไอ้นี่มันกลิ่นมันออก
อ๋อ
แล้วผักมันจะกรอบด้วยพอเจอน้ำส้ม
อ๋ออ๋ออ๋อใช้กรดธรรมชาติคือน้ำมะนาวในการล้างอีกรอบ
จ้า นี่มันก็สะอาดอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วแต่ว่าเราต้อง
อันนั้นหัวมันอีกอันหนึ่งขนาดมันเกี่ยวขึ้นไป
ติดอยู่บ่
จ้ะนี่นี่
โอ้ยหลุดหลุดไป
นี่ยี่สิบบาทพอดี สองขีด เอาลง
ฟังไว้ก่อนทุก
ถือถุงมาพร้อมนะคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปทางนี้ตรงนี้
ใครสนใจมาดูงานได้นะคะ
เออเราจะเพิ่มเองเนาะ
อันนี้คนพามาดูงานค่ะ
គេនោះខំគេហើយទៅនោះក្នុងត្រង់ ดับตะแกรงตรง
ถ้าตัวเกิด ที่บ้านเกิด บ่ติงไงเนี่ยติงแต่เนี่ยของจุลปีมากเนี่ย
อะไร มันเลอะ
นี่กำลังกรอบสนับมือ
โอ้กูกา ไอ้
อันนี้เอาห้าสิบบาท
จ้ะ
เนี่ยนมจะแบนอุ้ยติดตัว แบบนะเบอร์
สวัสดีค่ะจุนจุน
ไปอาณาเตือน
เจ้านาก็ไม่สมาหาสบายตรงนี้เลยบ้านบ้าน
ตัว ข้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดอันนี้ให้ดูนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะมันจะเป็นประมาณนี้เนี่ยมันจะขึ้นมาแบบนี้แหละค่ะ
นี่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 
ใช่ไหม
แม่ต้องเปิดด้วย
นี่
นี่นี่
ไหมออกเยอะๆ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะทุกคนค่ะนี่
นี
เออ
นี่นี่
่
นัวนุ่เจริญ
นี่นี่ นี่ค่ะมันจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะใครที่ชอบกินเราทำเก็บไว้กินเองได้นะคะใน
อืม
เออเออเนี่ยนี่เจริญตัด
ครอบครัว
อืมอืม
ตุงนี่มาแม่นี่
เนี่ยเนี่ยค่ะเนี่ย
บ้านในหาสบันอุ้ยรอเนี่ยนี่
มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
เนี่ยมันจะเป็นหัว โอ้กบาลีทมจะน่าเลย นี่อมมาแปลนี่
พวกนี้กบาล
สำหรับไลฟ์นี้
โอ้อ๋อ
ไลฟ์นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าแบตเตอรี่โทรศัพท์จะหมด สำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
นี่นี่นี่ แม่กำนัน